เคมอนนะครับผม ตอนนี้ ลองซื้อกล่องมาใบหนึ่งนะฮะ เอามาดูว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะฮะ ซึ่งพูดก็พูดอะ มันก็ต้องใช้ตัว บี เอ็น บี เป็นหลักด้วยนะครับผม ทุกทุกการกระทำนะฮะ เหมือนกันนะฮะ ต้องใช้ บี เอ็น บี นะฮะ แล้วก็รอนะฮะ รอ ถามว่าซื้อทำไมล่ะครับผม เพราะว่า ไอตัว ไอตัวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มันไม่มีกินแล้วนะฮะ ว่าไปนั่น อันนี้เรา confirm นะครับผม ซึ่งใช้เวลานานนิดนึงนะครับผม confirm เสร็จนะฮะ มันจะอยู่ใน category เรานะครับ หรือเปล่า ยังยังไม่เห็น ยังไม่เห็น แต่เงินลดแล้วนะ เงินลดแล้ว อ่าฮะ ทุกครั้งนะครับผมอยากจะให้ disconnect เสมอนะ เพราะว่าแบบเราประมาทไม่ได้นะฮะ ไป stake ไว้บ้างนะครับผมเหรียญเหลือนอะไรนะฮะ เก็บไว้บ้าง เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆแล้ว ได้ยากนะ พอสมควรนะครับ โอเค ถามว่าไปร่วมกับเขาได้ไหมนะครับ ร่วมไม่ได้นะ จริงๆ stake มันก็นั่นแหละ เรา stake ไว้งั้นแหละ ไม่ได้ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง stake เหรียญนะครับผม เพราะว่าบางครั้งหลายคนรู้สึกว่า stake ไปแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมานะ จริงๆแล้วมันก็ มันก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาหรอก สำหรับผมนะ ผมก็มองงั้นนะ <laughs> เราพยายามไปเปิดกล่องฟรีนะบ่อยๆนะ เพราะว่า กล่องฟรีมันได้ของนะ แล้วก็จะเสียตังค์เปิดมันก็แบบบางทีมันก็ไม่ได้ความคุ้มค่าขนาดนั้นนะ เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าจะได้อะไรบ้างนะ อืม ล็อตแรก เดี๋ยวได้แค่นั้นเองเหรอ ได้แค่นี้ก็จบเลยเหรอ เป็นเศร้าซึมเล็กน้อยนะฮะ คือถ้ามันหิวมากนะครับ มันก็แบบ มันก็ต้องทนทรมานต่อไปนะ ไม่มีอาหารให้กินนะครับ เศร้าอะ เราสามารถเลือกไปที่ Treasure Hunt ได้นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็พยายามเข้าไปดูอยู่นะ แต่พอดีว่าความสัตย์จริงครับ ผม ผมหา <laughs> MetaMask ผมไม่เจอ <laughs> เอ้ยเนาะคือมันมี Dex Hunt นะครับผม ซึ่งคุณสามารถที่จะไปร่วมกับเขาได้นะ ในครั้งต่อๆไปนะครับไปจอยใน เทเลแกรม เขาได้นะ อัน อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นใน เทเลแกรม นะครับผม เพราะว่าผมล็อกหน้าจอไว้นะครับ ซึ่งตัว เทเลแกรม เขาน่าจะยังไม่ได้เรียบร้อยดีเพียงพอนะ ผมมองเข้าไปดูแล้วยังไม่ได้อะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวนะหลุดเฉยเลยเว้ย <laughs> ลืมออก เดี๋ยว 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 ออกก่อน ออกก่อนอ๋อ ออกเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ คร่าวๆนะครับผม อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวจะมาลองอัดดูนะว่าสามารถที่จะเล่นได้หรือเปล่านะ ขอไปหา Seed Wallet ของตัวเองก่อนหาไม่เจอ <laughs> ใช้ในโทร เอ่อ เกมนี้จำเป็นต้องใช้ส่วนร่วมในโทรศัพท์ด้วยนะครับผม ซึ่ง โอ้โห ถ้าใช้โทรศัพท์ด้วยเนี่ย ค่อนข้างยุ่งยากสำหรับผมเลยนะ ผมไม่ค่อยใช้โทรศัพท์ในการเล่นเกมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ